สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมแว้นมาที่ไหนกันนะ FC ได้ยินเสียงน้ำชัดเจนไหมนะ FC หน้าร้อนหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ FC อยากให้ FC มาชม มาเปิดหูเปิดตากันนะ FC เนาะ อยู่ในบ้านก็เงียบเหงา เซ็งๆ นะ FC อ๋อ Let's go ผมจะให้ดูนะครับ ว่าเขื่อนนะครับ ล้วนๆ เลยนะฮะ นี่นะครับ เข้าไปข้างในกันนะครับ FC เนาะ แว้นไปเลย ผมสายแว้นอยู่แล้ว นี่นะฮะ ก็จะพา FC เข้ามาดู อันนี้ทางเข้านะครับ แคนนะครับ แคนเนาะ ลูกแคน อำเภอน้ำพองนะฮะ ก็จะเป็นเขตอันตราย ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ป้ายเขาเตือนแล้วนะครับ ว่าห้ามลงเล่นน้ำเนาะ นะครับ ต้นขามต้นใหญ่มาก ไป นี่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เดินนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนร้อนนะ FC ผมก็เลยแบบว่านั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็จะพา FC ได้ชมทางเข้านะฮะ ว่าบริเวณนี้ครับเป็นอย่างไรนะฮะ ก็จะติดนะครับกับโรงถังดับเพลิงเนาะ FC นะครับ สาธารณสุขนะครับ ก็จะเป็นร้านนะครับนะ ใครที่อยากจะแบบว่านั่งร่มรื่น ทางลงเล่นน้ำนะครับเนาะ มันก็จะมีอยู่นะฮะ นี่ทางลงไป แต่ว่าค่อนข้างที่จะชันอยู่นะ FC ผมว่านะครับ ทางมันค่อนที่จะชันอยู่ ไป ลงยังไงเนี่ย ชึบ ทางลงนะฮะ เขาลงอย่างนั้นนะ ไป ผมก็ลงมาถึงแล้วนะฮะ FC นะ ข้างล่างนะฮะ น่าจะเป็น นี่นะครับ ที่นั่งเล่นนะครับ ก็ร้านค้าอะไรต่างๆ นะครับ ผมจะเดินดูทั่วๆ นะครับ น้อง เนาะนะ FC ก็จะสั่งจากข้างบนนะครับ เดินข้างบนนะครับ ลงมาเดินลงมาข้างล่างนะฮะ สั่งจากข้างบนลงมาข้างล่างนะ แล้วก็เป็นโต๊ะนะครับที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็รับประทานอาหาร นี่ครับ มาสามารถนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ FC ร่มรื่นจริงๆนะฮะ ผมมาครั้งแรกเนาะนะครับ ที่อำเภอน้ำพองนะฮะ ก็จะเป็นร้านนั่งสำหรับครอบครัวนะครับ ครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เป็นปิกนิกอะไรต่างๆนะครับ น้ำแรงมากแล้วฮะ FC เพราะว่ามันเป็นเขื่อนเนาะนะครับ เป็นฝาย เป็นเขื่อนนะครับ เรามาดูทางนู้นกันว่าพี่ๆเขาทำอะไร แดดร้อนอย่างเนี้ยก็ออกมาเนาะนะครับ อยู่แต่ในบ้านนะครับ มันก็ร้อนอบอ้าว แล้วก็เก็บตัวเนี้ยมันค่อยไม่ดีนะ FC เรามาเปิดหูเปิดตานะครับ มาเที่ยวอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ผมเห็นแล้วแหละ ไม่รู้ว่าพี่นั่งกินชิวๆเลย แต่ว่าพี่ใช่ใครเนาะ นะฮะ น้ำ พี่ยูทูบเบอร์เหมือนกันใช่ไหมฮะ อันนี้เรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกัน โอ้ แดดร้อนนะ ผมไม่ได้เอาหมวกมาเลย โอ้ เขาตกปลา แดดร้อน โอ้ นี่เขาแบบว่าหาปลาหรือเปล่า ใช่ เขาหาปลา เรามาดูการหาปลากัน ขออนุญาตถ่ายครับผม ขออนุญาตถ่ายครับผม นี่นะครับ ทอดแหนะฮะ ครับ น้ำ กระแสน้ำแรงมากเลยนะครับ เอา ก็น่าจะทอดแถวเนี้ยนะฮะ FC ก็ต้องดูจังหวะนะครับ นะครับ พี่เขาก็จะรอดูจังหวะนะครับ ว่าปลามันขึ้นตอนไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ นี่นะครับ เขาแบบว่าใช้เชือกนะครับ มัดใส่แขนนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้ป้องกันนะ แหมันหลุดลงไปนะ FC นะครับ สังเกตแขนนะครับ ข้างขวานะครับ มันจะมีเชือกสีแดงอยู่นะครับทุกอัน แต่ว่าผมก็ร้อนนั่นแหละนะครับ เอาลงแล้ว นี่นะครับ โอ้ ปลากระโดดออกนะ FC ได้หรือเปล่านะ น้ำเชี่ยวแรงมากเลย โอ้ นั่น โอ้ ปลาขึ้นปลานะ FC ปลาเยอะอยู่ อันนี้คือแบบว่าน้ำแรงจริง ได้อยู่ โอ้ ได้เยอะอยู่นะฮะ เราก็จะไปดูกันว่าได้แล้วนะครับ จะใส่อะไรกันนะครับ โอ้ ใส่ปลาได้เยอะนะฮะ ต้องเอามาปลดออก แดดก็ร้อนนะครับ เยอะอยู่นะ ปลาล้วนๆ นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะนะ FC คนที่ตกปลาก็ตกด้วยนะครับ แดดแรงฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอฝากนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ด้วยกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ อย่าลืมเด้อ กด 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 นะฮะ